สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับManon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีพัสดุนะครับจากพี่กิตช่อง C2Kun นะครับเนี่ยช่องดังนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูขึ้นตรงไหนตรงนี้ ขึ้นตรงนี้เนี่ยพี่กิต C2Kun นะครับใครๆก็ต้องรู้จักอยู่แล้วเนาะช่องรถเหล็กนะครับ ก็วันนี้พี่กิตส่งพัสดุมาให้ นี่ครับนี่ครับกล่องเบิ่มเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่า ในกล่องพัสดุเนี้ย มีรถอะไรมานะครับมา เดี๋ยว กรีดออกมาดูกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับนี่ ปึ๊บนะครับ ครับผม ชึบ โอ้โหมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะครับออกจากกล่องใหญ่มายังมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งนะครับ มาแกะดูอีก นี่โอ้โห ห่อมาอย่างดีครับหลายชั้นเลย แค่แล้วมาแล้ว แกะดูสิแกะดูสิ ชึบ นี่ครับ เป็นเจ้าGTR นะครับของมาโจเลตนะครับ เห็นไหมคันนี้ผมยังไม่มีนะครับผมยังหาไม่ได้เนาะ นะครับที่สำคัญนะครับนี่มีลายเซ็นนะครับพี่กิต C2Kun มาให้ด้วยนี่ อวดนะครับ เห็นไหม นี่ครับผมเป็นเจ้า GTR นะครับGT3 Nismo ของมาโจเลตนะครับเป็นซีรีส์ใหม่ Limited Edition นะครับคันนี้ เห็นไหมครับมีลายเซ็นด้วยที่สำคัญนะครับคันเดียวในโลกนะครับคันนี้ นะคลิปนี้นะครับมาแกะพัสดุให้ดูกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาแกะรีวิวกันให้ดูนะครับ นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมมาตามดูนะ คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนี่อวดเดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดู ชึบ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  เห็นไหม